ค่ะมื้อนี้มาตามแนวทางความฝันน้องปู งวดที่ผ่านมา เพิ่นบอกแม่เพิ่นหกห้าเข้าเต็มๆเพิ่นว่าเพิ่นฝัน แม่เพิ่นบ่ได้ซื้อเสียดายงวดนี้เพิ่นฝันดีอีกแล้ว เพิ่นฝันว่าเพิ่นเห็น สัตว์ชนิดหนึ่งเลื้อยขึ้นตามตัวเพิ่น จะเป็นเลขตัวใดหรือว่าจะเป็นตีแบบใดลองไปติดตามกันได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
อืมวันนี้มาเลยกับแม่ตุ้ยเนาะ ก็พากันมาสัมภาษณ์น้องปู ได้ยินว่าอันฝันคักแล้วฝันนี่ล่ะ เราฟังในเดี๋ยวรถสิมาก่อน <laughs> ว่าไหม อืม
เว้าแล้ว
น้องปูฝันมาแล้วก็งูเข้าบ้านเถอะ
งูไต่ขาแล้วก็พันคอ
อืมงูมาจาก งูเลยเข้าบ้าน ที่แรกของปูว่างูเข้าบ้านมาเนาะ มาเลื่อยขึ้นขา มาพันข้อบ่
เออ
พันข้อแล้วก็กัด
แก้ม
กัดแก้ม กัดหัวเนาะ อืม ก็ประมาณนี้สำหรับคนฝันน้องปูเป็นงูจงอางเนาะน้องปูว่า งูจงอางเขาดิคนว่า งูจงอางนี่ตัวเท่าแขนคนว่าจังซี่ล่ะ เขาก็บ่รู้ว่าเขาจะตีตัวไหนเนาะ ไม่ตื้อตีตัวไหนไม่ตื้อ
โอ้เป็นเจ็ดบ่
อืม
เกิดยี่สิบสามพฤษภา
พฤษภาสองห้าห้าหกอายุสิบสองปีเนาะไอ้ล่ะ
ก็สิ
สิบสองปีงวดก้อนมันก็ฝันเกี่ยวกับเกี่ยวกับของเนาะงวดก้อนจำผิดนี่พอดีเอาซั่นล่ะ ก็เรียกว่าออกกันพ่อสอเกิดเพิ่น งวดก้อนนะ ก็คือออกห้าหกหกห้าไหม ว่าบอกแม่แม่บ่ได้สนใจเอา
บ่ได้สนใจเพิ่นว่า
อืม วันนี้ก็ฝันว่างูกัดนี่แหละ เกี่ยวพันข้อกัดหัว กัดหน้ากัดหัวเนาะ
เออ
อืม เอาพอดีเข้ามาตีไหม <laughs> คิดบอกกันแน่เนี่ย เออดูเคยมีประสบการณ์ เอาเขาก็
อันดับแรกเขาให้ตีอายุก่อน
เอออายุสิบสองเนาะ
อายุสิบสองพศเกิดมันออก
อืม พอสอบหาเขาไปแล้ววันวัน อืมกันเลยแต่พี่น้องเนาะ อืม ถึงห้อยตีเจ็ดเก่าอ่ะ กัดหัวเจ็ดหาตัวเนาะ หัวหา
จักบ่
หรือเก้าหา ไอ้สันวะ หมอพอดีเราวิเคราะห์ด้วย
เจ็ดหก
ลากมาเจ็ดหกอ่ะ อ้าวคนบอกแล้วพี่น้อง เจ็ดหกเด้อนะครับอืมน้องปูมาเจ็ดหกเนาะ อืม ความคิดมักบ่อยู่ล่ะ
เจ็ดหก
ความรู้สึกมักเจ็ดหก อืมเพิ่นมักเจ็ดหกเด้อนะครับ อืม อ้าวเพิ่นบอกเลย
เจ็ดหกนี่ตีเอาบ่ คือมัก
มัก
มัก
มักนะ เพิ่นมักเจ็ดหกเนาะน้องปูเนาะ ส่วนอายุเฮาก็สิลงจักหน่อยนะมีตีเพราะว่าหาพี่น้องมาตัดเอาเนาะ ก็คือสิบสอง สองสาม แล้วก็ ห้าหกเนาะอืม เป็นเลขเกี่ยวกับเกี่ยวกับตัวเพิ่นนะนะอืม สิมีอายุวันเกิดพศ
อืม
อืม ไอ้ตีอย่างหนึ่งก็คือเก้าเก้า กันทำเสียหน่อยคือเก้าไอ้ หาเก้าเก้าหาว อืม กันจังหน่อยนะเพราะว่ายังเพราะว่าหัวมันเป็นหามันเป็นตืองูใหญ่เป็นเก่าเลยเนี่ยแม่นว่าล่ะหรือสิเป็นเจ็ดก็ได้เนาะก็ประมาณนี้ ไอ้ตัววงวงตัวไหนเพราะว่าสองสามเนาะ สิบสองอืม เอาประมาณนี้แหละ นะครับ ก็สิตีกันประมาณนี้เนาะน้องปูมักตัวไหนก็อีหล่ะ
เจ็ดหก
มักเจ็ดหกเนาะสำหรับฝันนี่เด้อนะครับก็ลองเบิ่ง อืมก็ถือว่าเพิ่นฝันแปลกอยู่ ฝันงูเนี่ยมาหากัดหัวเนาะแต่ว่าก็ลองถามเลยที่แรกเพิ่นก็ว่า งูเลื้อยเข้ามาบ้านเนาะ มาลาเนาะแล้วมา พันคอเพิ่นนะครับเป็นงูจงอางไง อืม มากัด หัว กัดแก้มกัดหัวเนาะ
ค่ะ
บางคนก็ตีงูเจ็ดเก้า
ผู้ฝันแม่นแต่ว่า
แม่นเด้
เพิ่นฝันแม่นอยู่เดะ
แต่ว่ามันฝันยามใดพญาลีตีถือเด้
เด้ คนนี้ถืออะไรตีเถื่อน เราจะฟังมาเลย
เดี๋ยวนี้ตีอายุอย่างเดียว
เตะสิบสองเนาะ
สิบสอง
เออตีอายุอย่างเดียว
มักสิบสองเนาะนะครับ
เพิ่นว่ามันพศเกิดมันออกแล้ว
มันฝันตอนนั้นก็ตีของมันถือที่ว่าเงี้ยก็มันหลอกเงี้ย
อืม ที่เมียสงสัยตอนเมียบอกว่าคนฝันงวนหันไหมหกหางไหม นี่อย่างไรเนี่ยคนฝันว่าไหนเนี่ย
ฝันว่าเป็น ประจำเดือนเลือดเต็มโตอิหยังเนี่ยแม่เพิ่นว่า
โอ้ห้องงวนหันเนาะ
แม่น
คิดเราไปลาไปเลย
ก็เลยอั่น
คิดเราแล้วโอ้เนาะ
ก็เลยบ่ได้สนใจมันก็เว้าอยู่บ่ได้ซื้อเพิ่นว่า
อืม มันเลยบอกกันพอสอเกิดเนาะก็เกี่ยวกับตัวเพิ่นเนาะ
อืมมันออก อายุพศห้าหกมันออกหกห้าเนาะ
อืม
งวดว่างหั้น
เกี่ยวกับอีปู่มันออกก็เหมือนหลังยังแต่แค่อายุอย่างเดียว
อืมยังอายุ ยังอายุอืมวัดเกิดเนาะ
ออกอายุแท้
แต่ว่าตัวเพิ่นน้องมาเอง
แต่หนูชอบเจ็ดหก
ฮะ
ชอบเจ็ดหก
ๆชอบเจ็ด
ชอบเจ็ดหกเออนะครับ
อืม
มาเจ็ดหกเด้อนะครับอ่ะไปซื้อห้องโชว์ตัว อ่านะครับสำหรับฝันน้องปูเด้อนะครับเป็นคนฝันแม่นเนาะเมื่อก้อนนี่ฝันมีประจำเดือนเนาะเตรียมตัวเลยเลือดเตรียมตัว
ค่ะนั่นล่ะแม่เพิ่นเว้าให้ฟัง
อืมแม่มันบอกฟังแต่ใบซื้อเนาะ
ค่ะ
ก็เลยออกอันพ่อสอเกิดเป็นสองห้าห้าหกก็คือหกห้าห้าหกเนาะวันนี้ฝันว่างูเขามากัดนะครับ อืม แล้วก็พันคอแล้วมากัดแก้มกัดหัวเนาะนะครับ
ค่ะ
กัดนี่แหละ ก็เลยพากันตีเนาะ ว่าอาจจะเป็นอายุนะครับวันเกิดก็ได้หรือพศเกิดคืองวดวันแต่ว่าตัวน้องเองมักเจ็ดหกเด้อนะครับเรื่องวันนี้นะครับ
ค่ะ
พอรีว่ามักก็มูเมนสิบสองคือ อายุเนาะ แต่ว่าถือว่างูเลยเข้าบ้านเนี่ยบ้านเลขที่เท่าไหร่ล่ะ
หนึ่งสองหก
หนึ่งสองหก
หนึ่งสองหกเด้อนะครับพี่น้องมัก
นาน
อืม
มีเอ่อหนึ่งสองหกหนึ่งสองข้างหน้า
เด้ เด้ไม่รีได้มักเลยโอ้ว่ะ
อันน่ะ
อันเดียวกันเลย
หนึ่งสองหกกับหนึ่งสองอยู่ข้างหน้าเด้นะ
นะครับ เลขบ้านเนาะครับพี่น้องมักเนาะ เลขบ้านเนาะ
หนึ่งสองหก
อืม หนึ่งสองหกงูสาม นะครับตัวก็ถือใจพอลี่แล้วพอลี่มา สิบสองเนาะก็เลยถือใจพอลี่เออเลยพอลี่ว่า
หนึ่งสองหก
อืมแต่กันไว้ซื้อดอกเพราะว่าได้ฝันเนาะว่างูเข้าบ้านเนาะว่าเลื่อย
หนึ่งสอง
ทับเพิ่นกำลังนอนอยู่นะครับ
ค่ะ
เลื่อยจากขาขึ้นมาข้อนะครับพันข้อกัดแก้มกัดหัวเด้อนะครับลองตีส่วนหลวงปู่มาเองนะครับว่าไงตัวง่ายเลยคือเจ็ดหกเด้อนะครับพี่น้องอาจจะมัก เป็น อายุวันเกิดพศอะไรเนาะพี่ตื้อเนาะ
ค่ะ
ไปช่วงให้มาน้ำหลวงปู่เด้อนะครับคนฟันแม่นครับ วันนี้โชคดีจังหน่อย
<laughs> เพิ่นนั่งท่ารถ
เพิ่นนั่งทารถเนาะปกติรถมาไว้ได้มือขึ้นรถมาสาดเนาะแม่นไว้หลาซาเขาปกเก่าอะ รู้สึกว่าซาเก่าเนาะ ก็เลยเป็น
ทุเทียนมามันมาแต่เช้าอยู่เดะ
ก็เลยเป็นดวงเฮานะได้สัมผัสเพิ่นเต็มๆเลยนะครับสำหรับน้องปู
รถบ่มาง่ายไปกับตาก็ได้ตาไปซื้อกาแฟอยู่
โอ้ย
นี่นี่จะได้พี่ไว้ย่อมเด้อ
ฮ้อน หกทุ่มถามหากาแฟสิมันบ่มีมันหมด
เด้อ ผมถึงทางกินกาแฟเดี๋ยววะลี่
ว่าเพิ่นยังสิกินอีกอยู่ มันติดคักเนาะ
ติดเนาะ
อืม
กาแฟมันติดเด้อมีคาเฟอีนเนาะ
ติดเด้ หกทุ่มก็ยังสิหากาแฟมันเลยบ่มียังสิกินอยู่
เราเลยไปกินด้วยกันแต่ว่าก็จะพยายามกินหน่อยมื้อละแก้วสองแก้วนะยังดันเนาะ
โอ้ ยสิไปกินหยังดู
ผมว่าอยาก
ว่าแก้ง่วงกาแฟกินหกทุ่มก็หลับคือเก่า
แล้วเขานะ
ติ มันบ่แม่นแก้ง่วงเด้เนาะ
อืม
บ่มาง่ายหรอกปูปะ
โอ้ยมันก็สิมาคือเก่านั่นล่ะ
ว่าทารถแล้วกูจะให้เขาว่า ผู้สามารถได้ว่าอะไรขึ้นรถแล้วก็จะให้ ภาษาที่รถว่าไกลผู้สวานะเนาะ ร้านถ่ายขี่รถเด้อนะครับ แต่ถือว่า
เจ็ดหกเพิ่นว่าเพิ่นมักก็เข้ากันกับเลขกัน
ชัดเจน อืม น่าสนใจอยู่นะ
มันติดตัวใดใด นี่มันเข้ากัน บ้านเลขที่กับอายุเพิ่น
อายุคือสิมีเจ็ดหกซื้อเบอร์
บ่ นี่แหมเพิ่นว่าเพิ่นมักเจ็ดหกเพิ่นว่าจั่งซี้แหม
เพิ่นมา
ในเจ็ดหกตรงเลย
อืม ว่ามักเจ็ดหก
บ่ตีหม้องใดเลยเจ็ดหก
จักแล้ว
หัวก็ห่างหัวหกก็ได้งูก็เจ็ดเนี่ย
มัก เพราะว่าคิดมักเนาะบ่รู้แหละว่ามัก
งูก็เจ็ดเนี่ยหัวห่างหัวหกกันเนี่ย ตอนกัดหัวเด้อ อืม บางคนก็ตีหาเนาะหัวเนาะบางคนก็ตีหกอืม แต่ว่าตัวเจ้าของครบฝันเพิ่นมาเจ็ดหกอืม
ค่ะ สิได้เวลาอีหลีจั่นเออว่าดีจังเจ็ดกว่า
อ่ะโชว์ตัวเลขข้างหนึ่งไปตื้อเอาไปตื้อสรุปนะครับ
สรุปว่าน้องปูเพิ่นฝันว่างูขึ้น เลื้อยขึ้นนำตัวเพิ่น ไต่ขึ้นไปฮอดหัวมันบ่มันบ่
เออพัดข้อ
พันคอขึ้นไปฮอดหัวมันบ่ ก็เลยพากัน
งูมากัดแก้มกัดหัวเนาะ
งูกัดแก้มกัดหัว ก็เลยเอาอีหยังก็เอาอายุ
อายุ
วันเกิดแล้วก็
พศ
พศเพิ่น กับเลขที่เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นมักเจ็ดหก กับบ้านเลขที่หนึ่งสองหกหมู่สามเด้อค่ะ
อืมนะครับแต่มีสิบสองนะครับ
อ่า
ยี่สิบสามแล้วก็หาหกเด้อนะครับคือพี่น้องจะมักซ้อหาน้ำก็ได้กันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เออแต่ว่ามาเลิกกันหาเก้าน้ำ เพราะว่างูกับตีงูใหญ่อาจตีเก้าอะไรกันหัวห่างอะไรกัน
ค่ะ
อ่ะสำหรับท่านของคุณก็ได้มาตัวแล้วเด้อนะครับตัวเจ้าของคนมักคือเจ็ดหกในช่วงข้างมาน้องๆปูเรื่องวันนี้อ่ะโชว์ๆกันครับ
ค่ะ
ของปูฟันแมนได้นะครับ
ค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อืม